สังฆทานห้าอย่างต่อไปนี้นะครับทำแล้วได้บุญกุศลมากนะครับพลิกชะตาชีวิตนะครับจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ในทันทีนะครับก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงของห้าอย่างนะครับที่ทำสังฆทานแล้วเห็นผลไวนะครับเห็นผลเร็วนะครับได้อานิสงส์ผลบุญมากนะครับเปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับเริ่มจากสิ่งที่หนึ่งเลยนะครับสิ่งนี้ได้อานิสงส์ผลบุญแรงมากนะครับนั่นก็คือหนังสือธรรมะหรือหนังสือสวดมนต์นะครับการที่เราทำบุญด้วยหนังสือธรรมะหรือหนังสือสวดมนต์เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ย ให้ปัญญานะครับในโลกนี้ไม่มีอะไรสูงไปกว่าการให้ปัญญานะครับการให้หนังสือธรรมะให้เขาไปอ่านแล้วมีความรู้นะครับและไปปฏิบัติธรรมจนสำเร็จบรรลุมรรคผลในขั้นต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเราได้อานิสงส์ผลบุญสูงมากๆนะครับเคยมีครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยเปรียบเปยเอาไว้นะครับว่าหนึ่งหนังหนึ่งตัวหนังสือของหนังสือธรรมะเนี่ยเทียบเท่ากับการสร้างพระหนึ่งองค์นะครับแล้วหนังสือที่คนส่วนใหญ่ชอบทำสังฆทานกันเนี่ยก็คือมนต์พิธีถูกไหมแล้วคุณไปนับตัวหนังสือในมนต์พิธีดูว่ามีกี่ตัวนะครับโอ้โหเหมือนเราสร้างพระเป็นล้านองค์เลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่จะทำบุญสังฆทานเนี่ยแนะนำว่าให้ทำบุญด้วยหนังสือธรรมะเป็นอย่างแรกเลยนะครับการที่ เราให้อาหารเพียงอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนเขากินอิ่มพระอาจจะกินอิ่มมื้อนี้มื้อต่อไปก็ต้องไปหาใหม่ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราให้หนังสือธรรมะเป็นทานนะครับท่านฝึกแล้วท่านบรรลุธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านไม่ต้องกลับมาทุกข์ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลยและที่สำคัญเนี่ยท่านสามารถไปโปรดญาติโยมโปรดเวไนยสัตว์ได้นะครับเรียกได้ว่าทำบุญสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยคุ้มค่าและได้อานิสงส์สูงที่สุดจริงๆนะครับหนังสือธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในการทำสังฆทานนะครับก็ทำบุญทำสังฆทานเนี่ยอย่าลืมทำด้วยหนังสือธรรมะนะครับเพราะว่าได้อานิสงส์แรงมากๆนะครับอย่างที่สองนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับเช่นสมุดดินสอปากกาลิควิดยางลบไม้บรรทัดพวกนี้คือพระเณรเดี๋ยวนี้อย่าอย่าคิดว่าเอ้ยเขาบวชมาแล้วมานั่งสมาธิหรือบางบางคนนะ บวชมาแล้วก็มาสวดมนต์อย่างเดียวมานอนไม่ใช่นะครับพระเณรเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายหลายรูปเนี่ยท่านก็เรียนท่านก็ศึกษาหาความรู้นะครับบางองค์เนี่ยบวชเรียนบางองค์เนี่ย มีปริญญาหลายใบเลยนะครับบางองค์ก็เรียนทางธรรมก็มีนะดังนั้นเนี่ยการที่เราถวายอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดหนังสือ เรียนนะครับหรือปากกา ดินสอยางลบไม้บรรทัดพวกนี้คือเป็นประโยชน์กับท่านนะครับทำให้เราเนี่ยได้อานิสงส์สูงเป็นคนมีปัญญาคิดอะไรไม่อับจนหนทางรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วด้วยอันนี้สำคัญนะครับอุปกรณ์การเรียนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับพระเณรนะ อย่างที่สามนะครับนั่นก็คือผ้าไตรจีวรนะครับผ้าไตรจีวรเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเณรเนี่ยท่านก็ใช้นุ่งห่มเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่อง กำบังนะครับพวกสัตว์มีพิษหรือว่าพวกอ่าพวกยุงเหลือบไรอะไรพวกนี้ได้ นะครับผ้าไตรจีวรเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังมากๆนะครับผ้าไตรจีวรเนี่ยถ้าใครไปทำสังฆทานเนี่ยควรทำผ้าไตรจีวรจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้เข้มแข็งนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรไปเนี่ยก็มักจะ สำลิดผลนะครับผลบุญกุศล คุ้มครองผลบุญรักษานะครับมักจะมีคนมาช่วยเหลือเสมอๆนะครับเรียกได้ว่าผ้าไตรจีวรเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ ไม่ควร ลืมนะครับในตอนที่เราทำสังฆทานนะครับผ้าไตรจีวรเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าพระเณรท่านได้ใช้จริงแน่นอนนะผ้าไตรจีวรเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยขนาดมาตรฐานเนี่ยก็ประมาณเมตรเก้าสิบสองเมตรนะครับก็ถือว่ากำลังดีนะครับสำหรับพระเณรไทยนะก็ เป็นขนาดที่อ่าไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป นะครับเวลาเราทำผ้าไตรจีวรเนี่ยอานิสงส์ก็เยอะมากๆนะครับคุ้มครองดวงชะตาให้พ้นจากคนไม่ดีทั้งปวงนะอันนี้สำคัญ นะครับสิ่งที่สี่นะครับก็คือบาตรบาตรเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเณรเนี่ยใช้ในการทำมาหากินเลยนะครับจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านประทานบาตรมาให้พระเณรเนี่ยเอาไว้ในการเลี้ยงชีพดำรงชีพนะครับบาตรเนี่ยถือว่าเป็นของสูงมากๆนะครับในพุทธศาสนาการทำสังฆทานแล้วเราใส่บาตรลงไปด้วยเนี่ยถือว่าได้อานิสงส์สูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราใส่บาตรลงไปเนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยมีกินมีใช้นะครับทำมาหากินไม่ติดขัดเจริญรุ่งเรืองด้วยสินทรัพย์และทรัพย์สินนะครับทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์การทำมาหากินจะรุ่งเรืองและไม่ติดขัดนั่นเองบาตรเนี่ยสำคัญมากๆควรใส่ลงไปใน การทำสังฆทานอย่างน้อยเนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับควรใส่บาตรลงไปในการทำสังฆทานด้วยนะครับเพราะว่าได้อานิสงส์สูงนะครับอานิสงส์แรง นะแล้วก็สุดท้ายครับข้อที่ห้านะครับนั่นก็คือ เทียนไม้ขีดและอุปกรณ์ให้ความสว่างนะครับการทำบุญด้วยเทียนไม้ขีดไฟอุปกรณ์ให้ความสว่างเนี่ยคือช่วยเปิดในสิ่งที่ปิดนะครับช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองสว่างไสวนะครับ คนเราเนี่ยแพ้กันเนี่ยเพราะปัญญาจริงๆนะครับบางคนคนที่มีปัญญามากกว่าเนี่ยมักชนะคนที่มีปัญญาน้อยกว่าการทำบุญด้วย ธูปเทียนแล้วก็ไม้ขีดไฟอุปกรณ์ให้แสงสว่างเนี่ยจะทำให้คุณมีปัญญามีดวงชะตาเข้มแข็งนะครับอะไรนะครับที่ เข้ามาทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะแพ้ภัยตัวเองเขาจะแพ้กรรมตัวเองไปนะครับดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ทำสังฆทานเนี่ยอย่าลืมเทียนกับไม้ขีดไฟสำคัญมากๆนะครับอันนี้สำคัญสุดๆเลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเทียนกับไม้ขีดไฟเนี่ย เป็นตัวช่วยในการเสริมดวงชะตานะครับให้ดวงชะตาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไวนะครับธาตุไฟเนี่ยถ้าเราเปรียบในทางของโหราศาสตร์จีนหรือฮวงจุ้ยเนี่ยธาตุไฟคือธาตุแห่งความโด่งดังนะครับการเติบโต ชื่อเสียงเกียรติยศนะครับจริงๆเนี่ยถ้าถ้าพอมีกำลังทรัพย์เนี่ยจะใส่ทั้งหลอดไฟและ เทียนไม้ขีดไฟก็ได้นะครับแต่ถ้ามีงบจำกัดเนี่ยแนะนำว่าให้ทำเป็น เทียนกับไม้ขีดไฟดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเทียนกับไม้ขีดไฟเนี่ยสารพัดประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นไฟเป็นไฟแบบหลอดไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือให้ความสว่างได้อย่างเดียวนะครับแต่เทียนกับไม้ขีดไฟเนี่ยพระเณรเนี่ยสามารถนำไปใช้ประกอบพิธีกรรมการสวดมนต์การเวียนเทียนโอ้ได้แบบใครเคยบวชอ่ะจะรู้ว่าได้เยอะมากๆนะครับก็ห้าอย่างเนี้ยอย่าลืมทำเวลาทำสังฆทานชีวิตเปลี่ยนไวได้บุญมากนะครับก็สุดท้ายนะครับก็จะ ส่วนพระพุทธรูปเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าถ้าใครจะทำก็ได้นะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับอาทิตย์ ก็ปางถวายเนตรนะครับจันทร์ก็ปางห้ามสมุทรอังคารเนี่ยก็ปางนอนนะครับพุธกลางวันนะครับหกโมงเช้าถึง สิบเจ็ด ห้าเก้าจุดห้าเก้า เนี่ยก็ปางอุ้มบาตรนะครับถ้าพุธกลางคืนนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงถึงตีห้าห้าเก้าจุดห้าเก้าวิเนี่ยก็ปางป่าเลไล พฤหัสบดีปางสมาธินะครับศุกร์ก็ปางลำเพิงเสาร์ก็นาคปรกหรือคนที่ไม่รู้วันเกิดหรือห้าสิบ ห้าสิบก็ปางชนะมารโอเคคลิปนี้มาให้ความรู้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ